บ่อเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เริ่มร่มรื่นขึ้น ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อวานนี้นะ มันก็จะเละๆนิดนึง เพราะว่าฝนมันเพิ่งจะหยุดไปนะคะ อันนี้จะมาอัปเดตต้นไม้ที่ลงใหม่หน่อยนะ เพราะว่าต้นเก่าๆรู้สึกว่าจะตายกันไปเยอะเลย ตอนนี้ก็เลยเอาต้นไม้มาลงใหม่นะคะ เฮ้ย ที่เห็นนี้ต้นเงาะเนาะ เงาะโรงเรียน เอาเงาะมาลงหลายต้นอยู่นะ แต่รอลุ้นว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะชุดเก่าๆนี้ก็คือ เปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ก็ทุเรียนนะ ดูสภาพล่อแร่ล่อแร่ รอลุ้นอยู่ว่าจะรอดไหม นี่ก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะ เป็นทุเรียนนะคะ สภาพนี้ใบเพิ่งแตกเนาะ นี่ก็ทุเรียน รอลุ้นว่าจะรอดไหม ตายไป2ต้นแล้วนะคะ กล้วยก็จะเยอะหน่อยนะ โอ้ อันนี้ ลองกองนะคะเนี่ย ของแม่เขา แม่เขาเพาะของเขามา สูงชะลูดเลย เมื่อวานได้น้ำฝนไป สูง2เมตรกว่านะคะนี่ รอลุ้น ถ้ารอดก็ได้กินลองกองเนาะ อันนี้โกโก้นะ ขอให้รอด ขอให้รอด ปลูกมา2รอบแล้ว โอ้ อันนี้ใบร่วงหมดเลยอะ โกโก้เหมือนกัน มะเหมี่ยว ดูดิ โดนอะไรกินก็ไม่รู้ อันนี้จำไม่ได้ว่าต้นอะไรอะ ต้องรอรอดก่อนแล้วมีลูกนะ นี่ก็เหมือนกัน จำไม่ได้อะว่าต้นอะไร <laughs> ซื้อมาเยอะจัด อันนี้ส้มนะ ไม่รู้ส้มอะไรเหมือนกัน เพาะเอง นี่ก็ส้มค่ะ ต้นส้มนะ รอดู อันนี้เกาลัดไทยนะคะเนี่ย เอาลองมาปลูก เผื่อจะได้กิน ต้นเขาสวยค่ะ ดอกสีแดงๆเนาะ อันนี้ก็ต้นส้มนะคะ ต้นส้ม ส้มอะไรก็ไม่รู้เพาะเองอะจำไม่ได้ ต้นนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าต้นอะไร ต้องรอรอดแล้วรอดูลูกเนาะ ปุบปุบปุบ กิมจูค่ะ ตอนแรกออกลูกออกดอกเยอะเลย แต่เด็ดทิ้งนะ ต้นมันยังเล็กอยู่ ยังไม่ให้มีลูกนะคะ พุทรานมสด อีกหน่อยคงได้กินลูกแล้วเนาะ อันนี้ชมพู่น้ำดอกไม้ค่ะ แตกกิ่งดีเลย อันนี้ชมพู่เขียวอำพันนะ โอ้ โดนแมลงกิน แต่ก็แตกยอดอยู่นะ อันนี้เกาลัดจีน ดูสภาพน่าสงสารมาก <laughs> น้องจะรอดไหมเนี่ย อันนี้ชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ นี่ก็โดนหนอนเล่นงานเหมือนกัน แต่ก็แตกยอดออกมานะ ม่วงแก้วค่ะ โอเคละ รอดแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ แตกยอดดีเลย ฝรั่งแตงโมนะเนี่ย งามเชียว มะขามเทศนะ สูงขึ้นเยอะเลยค่ะ มะขามเทศมี2ต้นเนาะ สูงขึ้นเยอะเลยเนี่ย มะขามป้อมค่ะ นี่ก็แตกยอดดีเลย อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนอีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูกไว้ฝั่งโน้นสาม แล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะ ตรงนี้ละมุดก็สวยค่ะ ละมุดก็สวยมาเลย งามอยู่นะ เพิ่งเด็ดลูกทิ้งไปเหมือนกัน ต้นเขายังเล็กยังไม่ให้มีลูกนะคะ ฝรั่งขี้นกไส้แดงนะ ก็งามอยู่ค่ะ มังคุด <laughs> ใบไหม้แต่ก็ยังแตกยอดอยู่นะ อันนี้ทุเรียนอีกต้นหนึ่งค่ะ รอลุ้นจะรอดไหม ลำไยค่ะ เอามาแทนลิ้นจี่เนาะ ลิ้นจี่ตายไปแล้ว <laughs> ขนุนค่ะ ก็งามดี แตกยอดสวยอยู่ มะม่วงเบาใต้ค่ะ กำลังแตกยอดเลยนะ อันนู้นเป็นเบาใต้อีกต้นหนึ่งนะคะ กำลังแตกยอดอยู่เหมือนกัน แต่พื้นมันแฉะมาก เดินไปไม่ได้ อ๋อ อันนี้มะม่วงกะล่อนนะ กำลังแตกยอดเลยค่ะ เฮ้ย ทำเกษตรนี่มันไม่ง่ายเลยเนาะ รอดูการเติบโตต่อไปค่ะ